รถติดรถติด อ้าวมันติดนะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกตัวแรงๆหน่อย ปึ๊บ
วันนี้มาพบกับผม
โอเคครับผม
ดีวิล
มาครับ รถตำรวจขายได้เท่าไหร่ครับผมสำหรับรถตำรวจคันนี้
ดีไม่ใช่สิ evil City วันนี้เราจะมาเล่นเกม แก๊งสตาร์
ได้แล้วห้าสิบเอ็ดเหรียญครับโอ้โหเป็นรถตำรวจที่ขายได้โคตรถูกเลย
แก๊งสตาร์ ลีโอ
<laughs> ผมนึกว่าจะได้เป็นร้อยอะไรอย่างงี้นะ
คุก
ต่อไปเจ็ดสิบหกครับผม
ด่วน
เจ็ดสิบหกโอ้โหเป็นรถไอ้ที่จอดอยู่ข้างในที่เองนะฮะ อ่าในตัดค้างในตัดค้าง
โอเค
รถแรงเกินนะในตัดค้างเลยนะ อ่าต่อไปผมว่ามันน่าจะเป็นสปอนเครื่องบินแล้วแหละ นะครับผมว่ารถมันน่าจะหมดแล้วล่ะนะฮะ อ่าดูซิได้เท่าไหร่
เราทำอะไรอ่ะ อ๋อไฟ
อ่าอัปเดตเครดิตโอ้ ได้ร้อยหกสิบห้าเหรียญเลยนะสำหรับรถคลาสสิกคันนี้นะครับผม ผมเล่นกากๆนะ นะต่อไปผมก็ไป
เดี๋ยวเราจะทำสักสามภารกิจนะทุกคน เพราะว่า
เจ็ดครับ
ถ้าเราทำหลายภารกิจคลิปมันจะยาวแล้ว
ครับผม
ผมเนี่ยไม่สามารถอันนี้ด้วย
ไหวนะ
มันโหมดการแจ้งเตือนโหมด ห้ามรบกวนมัน
ไหวไหมขึ้นไหวไหมเนี่ย
มาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
มันจะขึ้นไม่ไหว
นะ
ปึ๊บ
เราเข้าไปในบาร์ละ
มา ดูที่ว่ารถบ้านๆแบบนี้ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ
มีคนฆ่าตำรวจเต็มเลย
อ่าแล้วแล้วราคาที่ได้ก็คือ
อย่า
ร้อยห้าสิบห้าเหรียญโอ้โหแสดงว่า
จะหนีไปไหน
หน้าตาบ้านๆแบบนี้นะครับรถ
เฮ้ยตำรวจอุตส่าห์มาช่วย
แบบนี้ได้ร้อยห้าสิบห้าเหรียญเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเกินคาดครับผมเกินคาดนะครับผมคิดว่าจะได้สักหกสิบเจ็ดสิบนะ
เข้าไปในบาร์ซิติโค
อ่าต่อไปเจ็ดสิบแปดครับ
อาร์เจนโต
เจ็ดสิบแปดก็ยังเป็นรถอยู่นะอ่ายังไม่เป็นเครื่องบิน อ่าหรือว่าเครื่องบินมันไม่ไม่มีหรือเปล่า หรือว่าเป็นรถอย่างเดียวหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันมีบอลลูนมาด้วยนี่
ตายซะ
ถ้ามันมีบอลลูนมาด้วยผมว่าเครื่องบินมันก็น่าจะมีนะ อ่าคันนี้ได้หนึ่งร้อยสองเหรียญนะครับอ่าโอเค
แกออกมาสิ มาสิ
อ่ะต่อไปครับผม
ตายแล้ว
ต่อไปเป็นเจ็ดสิบเก้านะครับ
เก็บ
เจ็ดสิบเก้าเอ้าเป็นรถหัวลากอีกคันหนึ่งนะครับผม
วิ่งอย่างรวดเร็ว
คันนี้เป็น semi truck นะครับ
เอาอะไรอ่ะ
อ่าโอ้ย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  ขับไม่ตรงนะไม่รู้รถเป็นไร แป๊บ เหมือนรถมันบั๊กกันเมื่อกี้มันขับตรงๆไม่ได้นะ
ตำรวจ แกต้องตาย
ได้เท่าไหร่ครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญนะฮะมันก็สมราคารถอยู่นะเพราะว่ารถคันใหญ่ไงมันก็เลยราคาแพงเกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยว
ขี่เครื่องบินเหรอ เอาขี่ไป
<laughs> ไอ้ สามคันสุดท้ายครับผม
Now, how does this work?
เอาลัมโบกินี่กลับมาอีกแล้วนะครับคันนี้เนี่ย สุดยอดเลยลัมโบกินี่สีเหลืองเนี่ยดูคิดว่าจะได้เท่าไหร่นะครับจะสู้ เอฟ วัน ได้หรือเปล่านะครับผม อ่าถอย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 
ไป
เอาถอยขึ้นไม่ไหวครับ ปึ๊บ
Let's go here.
อ่ามาดูที่ว่าแลมโบกินี่คันนี้จะได้เท่าไหร่ครับผม มาครับได้เท่าไหร่ครับ ร้อยสิบสี่เหรียญนะครับผมก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะเออปอร์เช่ยังจะแพงกว่าอีกนะครับอ่าต่อไปต่อไปคันที่แปดสิบเอ็ดครับเอ้าเป็นซูเปอร์นะครับผมเฮ้
ไม่ถนัดเกมอะ
ย ใจเย็นใจเย็นคันเร่งค้าง <laughs> คันเร่งมันค้างทุกคนมาดูซูเปอร์ครับได้เท่าไหร่ครับเออสลับไปทีนึงอ่าได้เท่าไหร่ร้อยหกสิบสี่ครับผมสำหรับซูเปอร์นะครับ
ทิ้งเครื่องบินแม่งเลย
ไม่เร็วครับไม่เร็วได้ร้อยเหรียญกว่าๆทีเดียวนะฮะ
อัล ตุย
เปลี่ยนเป็นกลางวันนิดนึงโอเคแล้วก็
ขอข้ามภารกิจด้วยกันทุกคน
คันสุดท้ายครับคันที่แปดสิบสองนะครับผมรถอะไรเอ่ย
กิจนี้ยาก โคโค่
โอ้ว่าแล้วต้องเป็นเครื่องบินมาดูซิว่าเราจะขับเครื่องบินเข้าได้ไหม
ภารกิจนี้โคตรยาก
เอาหมุนก่อนหมุนก่อน
Na, qual é?
อ่าถ้าขายเครื่องบินได้นี่ผมว่ามันเลยโอเคขายตรงๆนะครับแล้วก็
ข้าม
Mateus.
เดินหน้านิดนึง
โอ้ข้ามภารกิจหน่อย
โอเคครับผมค่อยๆเข้า
ต้องเอา stop ก่อน ว่า
<laughs>
มาต่อกันเมื่อกี้ stop
เครื่องบินมันขายไม่ได้ครับเอาทะลุไปแล้วไปแล้วเครื่องบินไปแล้ว
เราได้ภารกิจจากนายจ้างคนใหม่
ไฟไหม้ เออมัน spawn ได้มากสุดรู้สึกจะแปดสิบสองนะถ้าแปดสิบสามได้ไหม
อ๋อให้ไป ให้ขับรถลิมูซีนไปส่งหรือเปล่า
แปดสิบสามมันก็จะขึ้นแปดสิบสองนะครับ
ไป เอาบักติดบัก
ก็คือมันสุดแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้เสียดายเสียดายเนาะเสียดายผมอยากจะ spawn เครื่องบินลำใหญ่แต่มัน spawn ไม่ได้นะอ่ารถทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับแปดสิบสองคันนะครับก็สรุปได้เลยว่ารถที่แพงที่สุดนะครับก็คือเจ้า เอฟ วัน นั่นเองนะครับราคาขายก็คือเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็รถที่ถูกที่สุดก็น่าจะเป็นรถไก่ ปะ
Sorry, didn't see you.
จำไม่ได้ว่าเป็นรถไก่หรือเปล่านะที่ราคาหกเหรียญนะ <laughs> ถูกนะครับ
อู
You'll be okay.
ใคร้เดาถูกกันบ้างทุกคนนะเออมีใครเดาถูกกันบ้างไหมนะผมเดาไม่ถูกเลยนะผมเดาว่ามันเป็น Lamborghini กับพวกอ่าปกติอะไรแบบนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับสรุป เอฟ วัน ราคาแพง
เออไปส่งไอ้นี่ที่ไหนนี่แหละ
ประมาณนี้ครับสำหรับการทดลองนะครับ
ไป
Hey, you dented my car!
ว่า รถคันไหนราคาแพงที่สุดนะครับในเกม เอฟ โฟร์ นะครับก็ได้จบไปแล้วนะครับผมก็น้องทั้งหลายเนาะว่ารถคันไหนแพงที่สุดนะครับแต่บางทีมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นการ spawn รถนะครับ
อ๋อไปรับเพื่อน ห้ามไม่ห้ามชนอะไรเพราะเขาจะด่าเรา
จะ ขโมยมาขายนะขโมยมาขายเนี่ยอาจจะได้อีกราคาหนึ่งก็ได้นะครับ
ไม่ใช่สิเขาจะลงมาจากรถ ไป
Sorry, didn't
ชน
แต่อันนี้เราใช้มาตรฐานเดียวกันนะก็คือ
see you.
เมื่อกี้ภารกิจนี้มันยากจริงถ้าคนบังคับเครื่องบินไม่เป็น
spawn นะครับผม ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ
อ๋ออย่าขับแรง
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด
เอาไว้ห้ามขับแรง
subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ผมต้องเราส่งถึงไหน ไม่เป็นไรอีกโลนึง
See you again ครับผม
เฮ้ยนี่มันรถฉันนี่หว่า
Hooker's mouth. The raspberry of death.
บ้าเอ้ย
She's a piranha, my toxic protector.
Waves and hurricanes. Other consequences increased ocean acidification and increased malnutrition worldwide, and drastic changes in the vectors of infectious diseases.
Why are you running? Why are you running?
Where do we go from there? Instability and war, food shortages, the collapse of civilization.
รู้สึกอย่าไปชนอะไรดิ
But hey, toy emissions are down twenty percent from this time last year. So there's light at the end of the tunnel. Buy our cars and prevent Armageddon, or pay the consequences and plunge this world into a living hell.
ไปดีๆนะ
ชึบ
เฮ้ยรถจะตก นี่แลมโบมันจากไหนเนี่ย
ว้าว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคน เดี๋ยวขอ stop
มันอยู่ไหนอ่ะ
ต่อจากภารกิจเดิม ซึ่งเราอัปเกรดเป็น เลเวลห้า
ไอ้นั่นมันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ ให้เรายิง ภารกิจนี้โหดอยู่
เออ
โหดอยู่ภารกิจนี้ ขอให้เรายิง
นี่แกมันไม่ใช่หน้าฉันขี้เกียจ เอาเว้ย โอ้โห
อี
ไป
เออ ระเบิดไป
อืมโดนตบดิ เอาเว้ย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 เบาๆนะแกไม่งั้นฉันตบให้หัวขมำ
ยิงยิงยิง
เอาเว้ยก็บอกว่าให้ขับดีๆไอ้ไอ้หัวขมำ
โอ้ยห่มผ้าอะไรพัดลมไม่ได้เปิดเหงื่อเต็มเลยเพิ่งเอาผ้าห่มออกมา
ไอ้หัวขมำ
จะมุดอยู่ในผ้าห่มเหงื่อเต็มตัวเลย
เฮ้ยเอา
โอเค เรารอดแล้ว
ไอ้อ้วนอ่ะ นอนตอนเนี้ย
แกพาขึ้น
ขอบคุณ
เดี๋ยวพรุ่ง
แก
หมอก
นี้จะไม่ได้ไปไปหาที่งานผ้าห่ม
แกพาฉันขึ้นรถอะไร
กับภารกิจ ภารกิจของนางมารี อันนี้มันหน่วยสว่าน
เบาๆเว้ย เองเป็นไง อืมโดนตบ
ไอ้มันจะมีสวนอยู่นะฮะ จำได้ว่ามีชายชุดดำเขายืนรอน้ำอยู่ เออ quest เขาทำเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น quest ต่อเรื่อยๆนะทุกคน
เขาบอกว่าแก
นี่ไปทุกคนนะ
เขาบอกว่าแกขับเบาๆไง
กดน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับไปที่
อืมแกก็อยู่แล้วนะ
อ่าตา เลมอนดูสนะครับผม กลับไปหาตาเลมอนดูสก่อน
แกทำเสียงอะไรของเอง อืมดูรถดับเพลิงมาสิเนี่ย
ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีเงินอยู่สามสิบสามเหรียญนะฮะ
ขับดีมากเลยแต่แกขับไม่ดี
ดูซิว่าตาเลมอนดูสเขาจะให้เรากี่บาท
ฉันตบให้หัวขมำ
ไหนขอดูซิ ได้เงินเท่าไหร่ ให้เงินมาสามร้อยโอ้โห
เอออย่างนี้ก็ไม่ตก
ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนสามร้อย โอ้ quest ง่ายๆนะครับ ได้สามร้อยเลยนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปคุยกับแม็กก่อนนะครับ
มือเอาไว้
ดูซิว่าเจ้าแม็กมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ
อะไรวะเนี่ย
ดูซิว่างานเราจะทำกี่งานนะถึงจะได้รถ
ไอ้วี่นี่ ไอ้วี่
ไอแปดนะครับผม
มานี่เลยตำรวจวี่
อ้าวมาเฮ้ยมีเงินให้เก็บ
ไอ้ตำรวจวี่เอ็งมานี่
เก็บเงินก่อน อ่าเรียบร้อย
เอ็งมานี่ตำรวจ
มาครับเจ้าแม็ก อ่าต้องการค้อนนะครับที่สถานีตำรวจนะครับผม <laughs> ต้องการค้อนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขับคันนี้ไปได้ไหม
ฉันไม่สน แกอะไร แกจะทำอะไร
เอ๊ะ
เอ็งเป็นอะไร อืม
เอ้ารถติด
ใส่ฉันไป
ให้ข้านั้นก็ธุรกิจ
รถติดเฉย
แล้ว
เออ
เลย
เอ
ไปไม่ได้
อ
เออ
ไปต่อไปต่อ
เขาตายแล้ว
อ่าอย่างซิ่งอย่างซิ่งนะครับผม
What the hell? What the hell? What the hell?
อ่านี่มันเป็นรถเข็นซิ่งได้นะครับ
What the hell?
เย้ ได้เงินมาแล้ว
ไปไปเดี๋ยวเราต้องไปที่สถานีตำรวจนะครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
สถานีตำรวจอยู่ฝั่งโน้น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ
ไปกันหน่อย
evil City เลยนะครับ ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ